ขอเพลงจีบยิมหนึ่งเพลง
โอ้โห
อ่านอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันข้าม
เอาเป็นข้อสุดท้าย
เอาเป็นข้อสุดท้ายแต่นี้ก็ข้อสุดท้ายแล้วนะ
เอาเข้าหา
ขอเพลงจีบโมยิมหนึ่งเพลง
เพลงไหนนะ
วายิมเขินจัง
ไม่เคยเขินครับผมใจแข็ง
ตอนนี้ก็หมดแล้ว
อ่ะร้องอ่ะ
โอ้ย request เลยอ่ะให้
ร้องเลย
แป๊บขอ
request
อ่ะ
คิดก่อน
ร้องเลย คำถามนี้เป๊ะมาก
เอ๊ะคืออะไร เอายอมรับแล้วเหรอเขาจีบอ่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่
คำถามถูกใจเหรอ
ขอ
พร้อมยังทุกคน
ขอเป็นคนเล่นเปียโนนะ
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง
เป็นโนทิป
ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหมหัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ จะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหมหัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด ดู หรือหวังเพียงแค่จะรู้ สักวันหนึ่ง โอเคทุกคน
โอเค
อ้าวเปียโนไม่จบเลยอ่ะ
เอ็มไม่เห็นเต้นเลยยิม
เขินเขินไม่ไหวแล้ว